สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับเควกครับในวิชาสุขศึกษานั่นเอง ซึ่งวันนี้ครับเราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ กิจกรรมนันทนาการนั่นเองนะครับ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่6เนี่ยเป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายแล้วของเทอมนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับ แต่ใน หน่วยการเรียนรู้เนี่ยครับเควกจะแบ่งเป็น2คลิปนะครับ นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับของเทอมนี้เดี๋ยวจะสอบไม่ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วหยิบหนังสือขึ้นมาเลยครับ ไปเลยครับ นักเรียนเปิดมาหน้าที่ 101 เลยครับ ไปประเภทของกิจกรรมนันทนาการเขาบอกกิจกรรมนันทนาการเนี่ยหมายถึงกิจกรรมที่ทำในเวลาว่าง โดยเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยครับสนใจแล้วก็ชื่นชอบด้วยทำด้วยความสมัครใจนะครับ เป็นกิจกรรมที่ถูกกฎหมายนั่นเองนะครับ ไม่ขัดต่อศีลธรรมนะครับ 1.1 กรอบสีเขียวใหญ่ๆเลยนักเรียนเห็นไหมครับเขาบอกว่ากิจกรรมนันทนาการกลางแจ้งอันแรกคืออะไรครับ กิจกรรมกีฬาเช่นอะไรครับ เล่นฟุตบอลเล่นวอลเลย์เล่นวอลเลย์บอลเล่นแบดมินตันได้หมดเลยนะครับ อันที่2เห็นเด็กปลูกต้นไม้ไหม งานอดิเรกเช่น ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสุนัขอะไรอย่างงี้เลี้ยงแมวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ อันต่อมาล่างสุดครับ การเล่นพื้นเมือง เช่นอะไรครับ เดินกะลา เคยทำเล่นเองนะครับ อยู่ที่บ้านเนี่ยสนุกมากลีลีข้าวสารแล้วก็งูกินหางนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูหน้าต่อมาเลยครับหน้า 102 ครับตะกี้นี่กิจกรรมกลางแจ้งแล้วไหมใช่ไหมคราวนี้มากิจกรรมในร่มครับอันแรกคืออะไรครับ กิจกรรมนันทนาการในร่มเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำในตัวอาคารหรือในที่ร่มนะครับ ส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ แล้วก็ หรือใช้พื้นที่มากนะครับ เช่นอะไรสีม่วงเลย การเล่นเกมและกีฬาเช่นหมากฮอตหมากรุกซูโดโกะ งานอดิเรกเช่นอะไรครับ วาดภาพระบายสี บันเทิงล่ะเช่นอะไรดูทีวีประจำอยู่แล้วเนาะฟังวิทยุร้องเพลงนี่สายร้องเพลงเลยควิกเนี่ย แล้วก็อันสุดท้ายการพูดคุยเช่นอะไรครับเล่านิทานโต้วาทีตามที่ลูกเขาบอกเห็นไหมลูก สำหรับกิจกรรมเนี่ย นะครับนันทนาการก็จะมีกลางแจ้งแล้วก็ในร่มนะครับ ต่อมานักเรียนมาดูหัวข้อที่2ครับหน้า103ครับประโยชน์ของกิจกรรมนันทนาการสีเขียวคือ1ครับอะไรครับร่างกายแข็งแรง นะครับพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหว ต่อมาสีแดงสีชมพูเนาะสีชมพูเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินผ่อนคลายอารมณ์และความเครียดสีฟ้าด้านล่างแล้วครับพัฒนาทักษะในการทำกิจกรรมต่างๆทำให้มีความรอบรู้ ต่อมาพัฒนาความคิดและสติปัญญาฝึกใช้สติสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆอันสุดท้ายครับต้องเรียนช่วยอ่านครับเป็นอะไรครับเป็นการอะไร ตึบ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 นั่นแหละครับห่างไกลจากสารเสพติดนั่นเองนะครับ คราวนี้ครับเรามาดูหัวข้อที่3ครับหน้าที่104เขาบอกหัวข้อที่3ใหญ่ครับการเล่นเกมที่นำไปสู่กีฬา เกมที่นำไปสู่กีฬาก็ต้องเป็นเกมที่มีกฎแล้วก็มีกติกาการเล่นใช่ไหมครับ ช่วยฝึกการเคลื่อนไหวความคล่องแคล่วว่องไวนะครับการทำงานของกล้ามเนื้อรวมถึงความสามัคคีของการทำงานเป็นทีมด้วยนะครับอันที่1มาดูเลยครับ 3.1 เกมตีจับตีจับเป็นยังไง ตีประมาณนี้เดี๋ยวบอกอธิบายให้ฟังอุปกรณ์ไม่มี สถานที่เล่นก็คือสนามหรือพื้นที่ที่มีความกว้างพอสมควรผู้เล่นเนี่ยตั้งแต่4คนขึ้นไปเลยนะครับ วิธีเล่นแบ่งผู้เล่นเป็น2ฝั่ง นักเรียนดูตามรูปเลยผมอธิบายฟังสมมติเวกเป็นฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งพวกหนูอีกฝั่งหนึ่ง เวกก็จะทำเสียงไปเลยครับตี ทำเสียงตีไปเรื่อยๆครับแล้วก็วิ่งเข้าไปในแดนของพวกหนูไปไล่จับพวกหนูแต่เวกก็ยังมีเสียงอยู่นะเสียงว่าตีไล่จับเสร็จปุ๊บจับคนใดก็ได้แล้วพยายามวิ่งกลับมาฝั่งตัวเองให้ได้เร็วที่สุดโดยที่ยังมีเสียงตีอยู่นะครับแต่ถ้าเวกหมดเสียงหรือว่าพวกหนูเนี่ยล้อมจับครูเอ็กไว้ได้เนี่ยครูเอ็กเนี่ยก็จะไปเป็นเชลยฝั่งหนูแต่ถ้าสมมติครูเอ็กกลับมาฝั่งตัวเองได้เนี่ยคนที่โดนครูเอ็กแต่เนี่ยก็ต้องมาเป็นเชลยฝั่งครูเอ็กนี่คือเกมตีจับนะครับสนุกสนุกสนุกเกมนี้ลองเล่นกับคนแถวบ้านได้นะครับ ต่อมาหน้า105 3.2 เกมส่งบอลนะครับเกมส่งลูกบอลนับ10เกมส่งลูกบอลนับ10นะครับ คล้ายๆกับเกมลิงชิงบอลเลยแต่คราวนี้เป็นการเล่นเป็นทีมและส่งบอลไปเรื่อยๆนับเป็น10นะครับมาดูกันเลยครับอุปกรณ์ก็คือลูกแชร์บอลลูกบาสเกตบอลหรือว่าลูกวอลเลย์บอลก็ได้สถานที่ก็คือสนามแชร์บอลหรือสนามบาสเกตบอลจำนวนผู้เล่นเนี่ยฝ่ายละ5คนขึ้นไปเลยจะเป็น10คนก็ได้นะครับแต่2ฝั่งเนี่ยต้องมีเท่าๆกันนะครับการเริ่มเล่นทำยังไงครับก็อย่างเช่นเลยครับสมมติว่าครูเอ็กเป็นกรรมการให้ครูเอ็กก็จะโยนบอลขึ้น นักเรียนดูตามเลยนะในรูปเนี่ยมันจะมีผู้เล่นฝ่ายสีเหลืองกับฝ่ายใส่เสื้อกั๊กสีเหลืองกับฝ่ายเสื้อสีชมพูธรรมดาใช่ไหมสมมติว่าครูเอ็กโยนบอลขึ้นฝ่ายสีเหลืองรับบอลได้ฝ่ายสีเหลืองก็จะส่งให้เพื่อนโดยนับ ส่งไปนับ1อีกคนนึงส่งต่อไปนับ2อีกคนนึงส่งต่อไปนับ3นับไปเรื่อยๆจนถึง10โดยผู้เล่นฝั่งที่ไม่ได้ใส่เสื้อกั๊กเนี่ยเสื้อชมพูเนี่ยต้องเข้ามาแย่งบอลเพื่อไม่ให้ ฝ่ายสีใส่เสื้อกั๊กสีเหลืองเนี่ยส่งบอลให้ได้ถึง10นั่นเองถ้าสมมติตัดบอลได้ล่ะถ้าสมมติฝั่งสีเสื้อสีชมพูตัดบอลได้ก็เอามาทำตามเหมือนฝั่งเสื้อสีเหลืองคือส่งบอลให้ได้ถึง10เช่นกันนะครับใครส่งบอลถึง10ก่อนเนี่ยจะเป็นผู้ชนะนั่นเอง มาดูที่เกมหน้าต่อมาครับหน้าที่106 3.3 เกมตีบอลแย่งบ้านเกมนี้คุยก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเขาบอกว่าอุปกรณ์เนี่ย ไม้เบสบอลหรือว่าไม้แบนกว้างๆก็ได้นะครับ และลูกบอลพลาสติกนั่นเองนะครับพื้นที่สนามก็อย่างเช่นสนามบาสสนามฟุตบอลก็ได้สนามฟุตซอลนะครับ ผู้เล่นแบ่งออกเป็น2ฝั่งฝั่งละฝ่ายละ5คนขึ้นไปนะครับไม่จำกัดนะละกันนะครับโดยฝ่ายรุกเนี่ยจะอยู่ในบ้านได้ไม่เกิน1คนนะครับและคนที่มาทีหลังเนี่ยจะต้องออกจากการแข่งขันทีมใดได้มากกว่าเป็นฝ่ายชนะก็ยังคือ วิธีเล่นก็ยังคือครับ มันจะมีเขต วงกลมอยู่เห็นไหมลูกคือเขตตีบอลแล้วก็เขตโยนบอลเนี่ยคือ ผู้เล่นฝ่ายรุกเนี่ยจะเป็นคนโยนบอลไปให้คนที่อยู่ในวงกลมเนี่ยตีบอลออกไปให้ไกลที่สุด นะครับเพื่ออะไร เพื่อจะได้วิ่งเข้าบ้านได้ทันนะครับพอตีบอลออกไปปุ๊บผู้เล่นฝ่ายรับที่ยืนรอบๆบ้านเนี่ยครับยืนรอบๆบ้านก็ต้องรีบรับบอลนะครับรีบรับบอลเพื่ออะไรครับเพื่อจะวิ่งเข้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับสมมุติว่าเควกตีบอลไป แล้วเควกก็ต้องพยายามวิ่งเข้าบ้านหลังที่1นะครับแต่ถ้าคนที่รับบอลเนี่ยนักเรียนรับบอลได้เนี่ยนักเรียนก็ต้องพยายามรีบวิ่งมาบ้านหลังที่1เช่นกันถ้านักเรียนวิ่งมาถึงบ้านก่อนเนี่ยเควกก็จะแพ้นั่นเองนักเรียนก็จะได้ไป1แต้มแต่ถ้าเควกวิ่งเข้าบ้านก่อนเควกก็จะได้มา1แต้มนั่นเองประมาณนี้นะครับสำหรับเกมตีบอลแย่งบ้านนะครับ ก็จบลงแล้วครับสำหรับคลิปที่1นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่6กิจกรรมนันทนาการนะซึ่งครูเอ็กซ์จะแบ่งเป็น2คลิปนะครับเพื่อไม่ให้มันยาวจนเกินไปนะลูก สำหรับวันนี้เอาเกมพวกนี้ครับไปฝึกเล่นกับน้องกับเพื่อนที่บ้านกับเพื่อนแถวบ้านหรือว่ากับพี่ก็ได้นะครับลองฝึกเล่นกันก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเรามาเจอกันต่อในหน้า107นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย